ไม่คิดเหมือนกันว่าประเด็นประกันสังคมเนี่ยมันจะมาถึงวันนี้เนาะตั้งแต่ที่เราเปิดงบประมาณต่างๆที่ไม่โปร่งใสพิรุธต่างๆในการที่ประกันสังคมเนี่ยไม่ได้เปิดเผยข้อมูลหรือว่ามีคนขอข้อมูลไปแล้วก็ไม่ให้นะคะจนมาถึงเรื่องตึกสกายนายที่ประกันสังคมได้ลงทุนไปแล้วก็เราคิดว่าเป็นการลงทุนที่มีคำถามเต็มไปหมดจนมาสู่วันนี้เนี่ยเราก็ได้รับคดีเนาะไปคนละหนึ่งคดีซึ่งดิฉันก็คิดว่านะคะมันก็จะเรียกได้ว่า เราก็ทำสำเร็จเนาะในฐานะที่เราเป็นผู้แทนราษฎรแล้วเราก็ออกมาพูดเพื่อผลประโยชน์ของผู้ประกันตนจนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเรียกว่ามีคนเด้งรับได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าก็คิดว่าเราก็คง พยายามที่จะตรวจสอบต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ เรื่องราวในประกันสังคมเนี่ยก็คงมีอีกหลายๆเรื่องเนาะให้น่าติดตามเราก็ พยายามจะเรียงกันอยู่นะคะว่าเรื่องต่อไปที่จะมาเปิดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอะไรดีซึ่งก็ ต้องขอยืนยันค่ะว่า ในเรื่องการโดนฟ้องเนี่ยเราทั้งสองคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นกังวลหรือว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่า จะต้องร้อนรนอะไรนะคะเพราะว่าเรายืนยันว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้พูดในฐานะที่มี เรื่องส่วนบุคคลกับใครแต่ว่าเราพูดในฐานะที่เราต้องยืนอยู่ข้างผลประโยชน์ของผู้ประกันตนแล้วก็สิ่งที่เราพูดอ่ะไอคิดว่าไม่ว่าใครในประเทศนี้ก็ยืนยันแทนเราได้ว่ามันเป็นสิ่งที่สาธารณะได้ประโยชน์แล้วเราออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตโดยเป็นการตั้งคำถามว่า คนที่เป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยจะไม่รู้เรื่องราวการลงทุนนี้เลยหรือนะคะอันนี้คือเป็นการตั้งคำถามของเราเฉยๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยมันนำมาสู่การฟ้องร้องมูลค่า50 ล้านได้อย่างไรนะคะ
คุณสุชาติบอกว่าเป็นการทำเกินหน้าที่ของสสเพราะว่าไปพูดในที่สาธารณะ
จริงๆจริงๆหน้าที่ของสสไม่ได้แค่พูดในสภานะครับคือเรามีสิทธิ์ที่จะพูดข้างนอกก็ได้นะซึ่งจริงการพูดข้างนอกเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าเอกสิทธิ์ที่คุ้มครองในสภามันก็ไม่มี แต่ไม่เป็นไรครับผมคิดว่าสิ่งที่พวกเรายืนยันครับคือ เรื่องพวกนี้ต้องถูกตรวจสอบได้เรื่องพวกนี้ต้องถูกพูดถึงได้ถ้าพวกเราไม่ออกมาพูดเนี่ยครับณวันนี้ผู้ประกันตนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มีตึกสกายไนน์อยู่บนโลกใบนี้และประกันสังคมถือครองตึกนี้อยู่
แล้วก็ดิฉันคิดว่ามันเสียชาติเกิดนะคะถ้าท่านเป็นสสแล้วเนี่ยท่านจะรอพูดแต่ในสภาอย่างเดียวรอที่จะตั้งกระทู้ถามอย่างเดียวเพราะว่าก็อย่างที่เห็นแล้วว่าตั้งกระทู้ถามไปเนี่ยบางทีบางคนก็ไม่เคยมาเลยนะคะอย่างเช่นท่านนายกรัฐมนตรีดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราคือพูดทุกที่ค่ะแล้วก็พูดทุกเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่เป็นผลประโยชน์ของคนที่เลือกเรามาแล้วก็คาดหวังกับเรานะคะดิฉันก็คิดว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราต้องตอบสนองเนาะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้ว หน้าที่นี้เนี่ยก็คือผู้ประกันตนค่ะ
มั่นใจใช่ไหมคะเรื่องของหลักฐานอะไรที่เราสิ่งที่เราพูดนะคะเรามีหลักฐาน พอที่เราที่จะเอามายืนยัน
มั่นใจมากเลยครับมั่นใจมากเลยครับและจริงๆการขึ้นสู่ศาลเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับจะได้ใช้อำนาจศาลในการเรียกเอกสารเพิ่มเติมได้
ค่ะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือต้องบอกว่าที่เราพูดเนี่ยเราพูดตาม เอกสารข้อมูลหลักฐานที่เรามีทั้งหมดเลยเนาะแล้วสิ่งที่เราพูดเนี่ยเป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะให้คนทั้งสังคมเนี่ยมาช่วย investigate ด้วยกันซึ่งดิฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลายๆสำนักข่าวหรือว่านักลงทุนหลายๆคนเองเนี่ยก็ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องตึกสกายไนน์เนี่ยเป็นที่กว้างขวางซึ่งดิฉันอยากให้มันมีบทสนทนาแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมอีกหลายๆเรื่องค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการตั้งคำถามมันมีการออกมาพูดแล้วก็เป็นบทสนทนาในสังคมเนี่ยมันจะได้เห็นว่าไอกระบวนการที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันผิดปกติหรือเปล่าทำไมลงทุนเนี่ยทำไมคุณถึงต้องทำอะไรที่มันเรียกว่าเป็นการเล่นแร่แปรธาตุขนาดนี้ให้ได้มาซึ่งตึกให้ได้มาซึ่งการจ่าย 7,000 ล้านแล้วก็ได้มาซึ่งตึกตึกเดียวเนี่ยคือมันคุ้มค่าหรือเปล่าดิฉันดีใจที่ในที่สุดเนี่ยมันเป็นบทสนทนานี้ในสังคมแล้วก็เราอยากจะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าที่เราออกมาพูดเรื่องตึกสกายไนน์เรื่องการลงทุนของกองทุนประกันสังคมเนี่ยเพราะว่าในอนาคตกองทุนประกันสังคมเนี่ยมีเรียกว่ามีวาระในการพิจารณานะคะว่าจะขยายกรอบการลงทุนเนี่ยจาก 10,000 ล้านบาทในการลงทุนนอกตลาดเนี่ยจาก 10,000 ล้านบาทเป็น 130,000 ล้าน 13 เท่านะคะของการลงทุนแบบเดิมคือเราไม่ได้ต่อต้านเราไม่ได้ขวางแต่เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบตึกสกายไนน์เกิดขึ้นอีกแล้วแล้วดิฉันถามว่าการที่ดิฉันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบตึกสกายไนน์เกิดขึ้นอีกเนี่ย คือใครได้ประโยชน์นี่มันผลประโยชน์ล้วนๆ 100% ของผู้ประกันตนนะคะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไอการลงทุนในตึกนี้เนี่ยมันมีปัญหามันมีข้อสงสัยเต็มไปหมดเลยแล้วถึงที่สุดเนี่ยทั้งสังคมอ่ะออกมาเห็นตรงกันแล้วว่ามันไม่ได้คุ้มค่าอะไรเลยในการที่ลงทุนไป 7,000 ล้านบาทแล้วท่านได้ตึกมาตึกเดียวซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะมีผลตอบแทนหรือผลตอบกำไรเนี่ยคืนมาอย่างสมน้ำสมเนื้อได้แล้วเราอยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบตึกสกายไนน์อีกหรือคะคือส่วนตัวดิฉันสองคนน่ะยอมไม่ได้อยู่แล้วถ้าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเราคงจะไปตรวจสอบไม่ได้ทุกบาททุกสตางค์ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คืออะไรเอา case study นี้ออกมาตีแผ่ให้สังคมได้รับรู้แล้วเราต้องเรียกร้องสำนักงานประกันสังคมว่าสุดท้ายแล้วคุณจะมีแผนบริหารความเสี่ยงอย่างไรที่เป็นมาตรฐานขั้นต่ำในการลงทุนเพื่อไม่ให้เกิดเคสแบบนี้ขึ้นอีก คุณต้องออกมาตอบสังคมว่าจะมี สิ่งที่ป้องกันได้อย่างไรไม่ให้เกิดเคสแบบตึกสกายไนน์นี้ขึ้นอีก
ถ้าความเสียหายที่เคยคุยข้อมูลตรงนี้กับคุณไอซ์อะค่ะ
อะไรนะคะ
แม่เลี้ยงติ๊กอะค่ะ
อ๋อจริงๆอ่ะคือไอ้เมื่อวานเนี่ยไอ้คุยกับเมื่อวันจันทร์เนี่ยคุยกับสสหลายคนนะคะคือแม่เลี้ยงติ๊กคือหนึ่งในนั้นเท่านั้นเองคือเขาก็มาให้กำลังใจเฉยๆเราไม่ได้เนมชื่อว่าใครที่บอกว่าจะให้ข้อมูลเรา
มองยังไงกับมูลค่าการฟ้องว่าที่จะตัดสิน
แพ้โรมอ่ะ
แพ้โรมนะเนี่ยโรมโดน100 ล้านแต่จริงๆจริงๆต้องบอกแบบนี้ครับมูลค่าความเสียหายเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของผู้ฟ้องที่จะประเมินมูลค่าแล้วก็เรียกค่าเสียหายจากเราเนาะแต่ก็ให้เป็นวิจารณญาณของประชาชนและผู้ประกันตนแล้วกันครับว่า50 ล้านเนี่ย ดูแล้วคิดยังไงกันครับ ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงครับเรื่องกรอบการลงทุนนะครับคือจริงๆนะวันนี้เราเห็นแล้วว่ามีการลงทุนแบบเคสตึกสกายไนน์เกิดขึ้นเนาะซึ่งสิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้คือการสร้างกรอบการพิจารณาเรื่องการลงทุนนอกตลาด ให้ไม่เกิดตึกสกายไนน์2ไม่ให้เกิดตึกสกายไนน์3อีกซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับคิดว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้าน่าจะแถลงเร็วๆนี้ครับถึงกรอบการลงทุนที่ทางทีมประกันสังคมก้าวหน้าคิดขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดตึกสกายไนน์2สกายไนน์3ครับ
แล้วก็อีกนิดนึงค่ะคือท่านสุชาติเนี่ยบอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพวกเราสองคนแน่นอนนะคะดิฉันตั้งคำถามกับสังคมอย่างนี้ว่าเราสองคนเนี่ยชัดเจนว่าเรายืนอยู่ข้างผู้ประกันตนยืนอยู่ข้างผลประโยชน์ของผู้ประกันตนนะคะท่านยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราเนี่ยคือท่านยืนอยู่ฝั่งใคร ขอบคุณค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีความจำเป็นเลยครับเพราะถึงเวลาที่เราต้องเอาข้อเท็จจริงมากางกันแล้วเนาะคือในฐานะนักการเมืองครับเวลาถูกตรวจสอบสอบถามเนี่ยผมว่าสิ่งที่ต้องทำเพื่อความสง่างามเนี่ยคือเอาข้อมูลมาเปิดว่าสิ่งที่ถูกตั้งคำถามเนี่ยผิดหรือถูกอย่างไร แต่สิ่งนี้เรายังไม่เห็นครับซึ่งก็คงคิดว่าน่าจะได้เห็นในศาลซึ่งเป็นเรื่องดีกับประชาชนทุกคนครับ